กู้ภัยจากห้วยยาง
กู้ภัยร่วมกตัญญูว2ครับห้วยยาง
รับแจ้งมีไฟไหม้ป่าอ้อยที่หนองหินเด่นแถวโนนเพิ่มเด่น ช่วยแจ้งรถดับเพลิงไปด้วยเด่น
ว2ว8รับเป็นได้รับแจ้งแล้วครับรถน้ำจากทุ่งนาเรากับห้วยยางกำลังเข้าระงับเพลิงอยู่ครับ
2 8
ครับรายงานผลนะครับ ก็ควบคุมได้นะครับ 99% รถน้ำ3คันนะครับ ของทุ่งเรลาย1คัน โอ้โบแมน ของนาเรา1คันห้วยยาง2คันนะครับ ก็ 90% นะครับผม ก็จะกลับไปแก้นะครับทีนี้
สุเทพอยู่ข้างสุเทพสุเทพ
<laughs> แล้วลำหวนครับลำหวน
ลำหวนลำหวน
ลำหวน
อันนี้ลำหวน จ่าหวนจ่าหวนว้า